โอเคค่ะทุกคนก็สวัสดีทุกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็มาอยู่กับ Enjoy นะจ๊ะเหมือนเดิมค่ะทุกคน เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรมกระดานแห่งโชคชะตาค่ะทุกคน กิจกรรมนี้นะคะ เมื่อเราเล่นครบหนึ่งรอบทุกคนได้ skin ใหม่ของ Skud ไปเลยนะคะ เริ่มต้นที่ เก้า คูปองนะคะลุ้นรับ skin mythical Miracle ได้ทันทีนะคะ และก็ยังมีรับสูงสุดสองเลเวลและคืนคูปองสูงสุด ห้าสิบ คูปองทุกวันนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ทุกคนเป็นการเติมคูปองสะสมรายวันนะคะ คือต้องย้ำว่าเป็นรายวันนะสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจกติกานะคะ ทุกคนเราสามารถกดเข้ามาดูในส่วนตรงนี้ก่อนได้นะคะ ในส่วนการเติมคูปองสะสมรายวันนะคะ ทุกคนมีอยู่ถึงขั้นที่หกนะคะ เติม แปดร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะคะ เราก็จะได้รับรางวัลถึงหกช่องเลยนะคะ ทุกคนเรามาดูรางวัลที่เราจะได้รับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลสำหรับการเติมคูปองนะคะ และวันนี้เนี่ย Enjoy ก็เติมคูปองไปแล้วนั่นเอง เราก็มากดรับรางวัลเลยค่ะทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย Enjoy ได้กดรับไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ เราก็กดรับไปเลยนะคะ ทุกคนหกช่องนะ โอเค กดรับไปให้หมดนะคะ ครบหกช่องไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด สิบสี่ ตั๋วนะคะ ทุกคนที่อยู่มุมขวาล่างตรงนี้เลย และเราก็จะใช้ตั๋วตรงนี้เนี่ยเป็นการสุ่มนะ ทุกคนก็จะมีทั้งหมด แปด รอบนะคะ ของรางวัลแต่ละรอบเนี่ยก็จะอยู่ข้างล่างนี้เลยทุกคน เดี๋ยว Enjoy ลองกดเล่นไปเลยละกันนะคะ ดูดีว่าจะได้เท่าไหร่ สาม นะคะทุกคน โอเค ไปกันต่อนะคะ รอบที่สอง โอ้โห ก็ยังได้สามอยู่ดีนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแล้วแต่ดวงใครดวงมันเลยนะคะ ว่าเราจะสุ่มได้เท่าไหร่นั่นเอง รอบนี้ได้สี่ค่ะทุกคน แต่สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เปิดครบหนึ่งรอบเนี่ยได้ skin ของ Skud นั่นเอง มาทุกคนเราจะเปิดไปให้ครบ สิบสี่ ครั้งเลยนะคะ จัดไป เรียบร้อยค่ะทุกคน ตอนนี้เราเดินครบไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ก็จะได้แล้ว skin ของ Skud นั่นเอง แต่ว่าเหลืออีกหกครั้งนะทุกคน ก็มาดูกันนะคะว่าเราจะได้กี่รอบนะ โอเค ไม่ได้ รู้สึกว่าจะได้สองรอบนะคะ ทุกคนครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ จะได้เท่าไหร่ ได้สี่นะ โอเค เดินครบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สองรอบนะ ได้รับเป็นอีโมจินะคะ ทุกคน เรียบร้อยค่ะ ก็กิจกรรมก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ และต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นกิจกรรมเติมสะสมรายวันนะคะ ทุกคน และวันนี้เอจอยก็เติมครบ limit วันนี้ไปแล้วนะคะ ไม่สามารถเล่นต่อได้ว่ะทุกคน เอาเป็นว่ากิจกรรมนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นเนี่ย เติมไป แปดร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะคะสำหรับ Enjoy นะ เดินได้สองรอบนะคะ ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายนะคะ เอาเป็นว่าคุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันดีกว่านะ ว่าเราได้อะไรบ้างนั่นเอง นี่ค่ะ เรามาดูในส่วนของรางวัลนะคะ ทุกคนได้ สิบห้า คูปองนะคะ เรียบร้อย แล้วก็จะมีในส่วนของเลเวลตรงนี้ทุกคน Enjoy ไม่แน่ใจต้องเปิดดูนะคะ ห้าสิบ แต้มก็เป็นการเพิ่มเลเวลใน Valor Pass นั่นเอง กดรับไปให้หมดเลยค่ะทุกคน เมื่อกี้ยังไม่ได้กดรับรางวัลนะคะทุกคน เดี๋ยวกดรับรางวัลไปก่อนนะ ก็ว่าอยู่ทำไม skin ของ Skud ไม่มีนะคะ โอเค เรียบร้อย สำหรับ skin ของ Skud ก็กดรับไปเลยค่ะ โอ้โห ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะ Button Man นะคะ และอีกหนึ่งอันนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นอีโมจิ เป็นแพ็คอีโมจิงานเทศกาลนั่นเอง โห ได้มาสองอันนะคะ เป็นแบบถาวรด้วยนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นอีโมจิตัวแรกนะคะ ที่เราได้มาเมื่อกี้ และอีกหนึ่งอันนี้ค่ะทุกคน เป็นอีโมจิเทศกาลนะคะ ก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะ นี่เลยค่ะทุกคน skin Skud ที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะ เป็น skin ระดับ limited สีเขียว บอกเลยว่าไม่มีเอฟเฟกต์ skill ไม่มีเอฟเฟกต์ skin ที่เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ก็จะเป็น skin Skud ธรรมดาแบบธรรมดามากๆค่ะทุกคนไม่มีอะไรเลยนะคะ เสียไปตั้ง แปดร้อย กว่าคูปองนะคะได้ limited สีเขียวเนี่ยนะ แต่ว่ามันเป็นกิจกรรมเล่นรายวันนะคะทุกคน กิจกรรมก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนใครที่สนใจก็ลองไปเล่นดูกันได้นะคะ เป็นกิจกรรมเติมคูปองรายวันนะคะ แล้วก็ทุกวันเนี่ยเราต้องเติมคูปองนะคะ ใครที่ยังไม่มีเพจเติมคูปองเนี่ย Enjoy แนะนำแฟนเพจนี้เลยค่ะ และคลิปนี้ Enjoy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า และเจอกันในกิจกรรมหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ Golden เติมเกมค่ะ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะมีราคาที่ถูกที่สุดและก็แบบจุกๆนะคะ ที่เขาอัปเดตราคามาใหม่ ง่ายๆค่ะทุกคน เพียง add ไลน์ไปที่ แอท golden เติมเกมนะคะ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะ เดี๋ยวจะหากันไม่เจอ และเขาก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายค่ะ หากใครที่สนใจ Enjoy ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วค่ะทุกคน